Kidsai ไทยแลนด์
การแล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่ทุกคนนะครับผมนายกานนท์รัฐภากร ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกของโรงเรียนสุรพิทยานะครับความสามารถพิเศษของผมนั้นมีหลายอย่างด้วยกันทั้งร้องทั้งเต้นทั้งเล่นนะฮะแต่ร้องนี่จะไม่มีใครฟังเพราะผมร้องเพลงไม่เพราะ แต่ที่มายืนณจุดๆนี้ในวันนี้นะครับผมรู้ว่าหนึ่งนาทีมีค่าแต่ขอให้ผมได้อารัมภบทสักนิดนะครับ ผมมายืนอยู่ตรงนี้ก็เพราะผมอยากโชว์ทักษะการพากย์ที่โดนพ่อของผมท้าทายมาว่าถ้าเองแน่จริงเองต้องมายืนอยู่ตรงนี้ นะครับ ผมสามารถพากย์ได้หลายเสียงแล้วผมก็เป็นแฟนละครจีนช่องสามซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วหรือถ้ามีก็ฉายดึกนะครับก็อยากจะให้พี่พวกพี่ๆคณะกรรมการนะฮะลอง challenge ผมดูว่าผมสามารถทำเสียงอะไรได้บ้างยกเว้นมดหอยกุ้งแล้วก็ปลาหมึก ลอง challenge ผมดู
ลิงค่ะ
ครับ
ทำเสียงลิงให้หน่อย
ลิง
ม้าน้ำ
เดี๋ยวพี่จะช่วยชีวิตหนูเองค่ะ
ผมจนแต้มนะขอขอ
ไม่เป็นไรเอาเสียงเอาเสียงพระเอกมาก่อนเลยมา
เสียงพระเอกนะครับเหมือนตอนนี้พระเอกละครช่องสามอะไรฮิตที่สุดครับคุณธรรมปกป้อง คุ้มครองผู้บริสุทธิ์เหล่าร้าย สารเช ฉลาดก็เท่าโน้นหล่อก็เท่าโน้นอะไรแบบนี้นะฮะ
เอาเสียงนางเอกค่ะ
เสียงนางเอกลูกกระเดือกโตแล้วฮะเดี๋ยวนี้ทำไม่ได้แล้ว
อ้าวเหรอคะเคยทำได้
ครับผมเคยทำได้ครับ
เอาเสียงอะไรได้บ้างอ่ะเอาเสียงเด็กก็ได้เสียงเด็ก
เสียงเด็กนะฮะเสียงเด็กแต่ก่อนผมก็ทำเสียงเด็กได้แต่เดี๋ยวนี้มันก็เริ่มโตๆแล้วนะฮะแล้วผมมือก็เริ่มสั่นไปหมดแล้วพระเจ้าช่วยถ้าเกิดผมแสดงเป็นบทละครสั้นๆสักตอนหนึ่งก็ยังดีนะฮะ
ได้เลยจัดมาค่ะ
นะฮะสมมุตินะฮะเหตุเกิดในบ้านหลังหนึ่งฮะโอ้ยไอ้หนุ่มเอ้ย ทำไรเนี่ยนั่งเล่นเฟซบุ๊กทั้งวันเลย ไปกินข้าวได้แล้ว โอ้พ่อก็ เห็นไหมเนี่ย status ผมเนี่ยคนไลค์เป็นร้อยเลย เป็นลูกเป็นร้อยอะไรของเองเนี่ยดูนั่นไปกินข้าวกันไปเปาบุญจินจะฉายแล้ว อะไรกันพ่อ เปาบุญจินเขาเลิกฉายช่องสามไปนานแล้วนี้เขาดูเดอะวอยซ์กันอ้าวเหรอตั้งแต่เมื่อไรกันเนี่ยนี่ถ้าไปอยู่ไหนมา ละครช่องสามเนี่ยเดี๋ยวนี้โอ้ยฉายดึกฉายดื่นจริงๆเลยต้องอดนอนอดหลับอดนอนตีสามตีห้าตื่นมาดูโอ้ยดูไม่ทันเลยให้ตายสิฉันเลยเครียดจริงๆแล้วนึกดูดิพรุ่งนี้เองต้องไปทดสอบความสามารถพิเศษนะที่เซ็นทรัลแล้วเป็นไงล่ะพอไปถึงเองจะทำยังไง ถ้าเกิดมีหนุ่มสาววัยขบเพาะมาดูกันเต็มเลยเองจะทำยังไงฮะ โอ้พ่อก็ จะยังไงเล่าเรามีความสามารถพิเศษเราต้องแสดงไปสิเราต้องอายอะไรเล่าใช่ไหม ขอบคุณครับ
ขอบ
Kidsai ไทยแลนด์